สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่พืชผัก เอ่อ เมืองร้อนนะคะ ฤดูร้อนอีกแล้วนะคะ ที่นี่อยู่ที่นาโกย่านะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะ อยู่นาโกย่าค่ะทุกคนค่ะ เป็นเฮาส์ ข้างในยังไม่รู้ว่ามีอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าผัก ผลไม้ฤดูร้อนมีอะไรกันบ้างนะคะ ที่แน่ๆข้างนอกมีอัญชันด้วยนะคะทุกคน ไปค่ะเราไปดูกันค่ะ ค่าเข้าเท่าไหร่คะสึอิกุระสามร้อยเยน ค่าเข้าคนละสามร้อยเยนอีกแล้วนะคะ ถูกๆนะคะทุกคน
あ、ここで出るんですね。はい。
เข้ามาก็เจอ
写真は自由にお撮りください。はい、ありがとう。もう撮ってますけど。
มะละกอแล้วนะคะ
うん、珍しくないと思いますけど。
ええ、知らなかった。
で、ずーっと行くとね、東京の人にはあの
มีมะละกอด้วยนะทุกคน อยู่นาโกย่า ดูเปิดประตูเข้ามาก็เจอมะละกอเลยนะทุกคนแบบโอ้โหมะละกอเขางามมาก ทุกคนจ๋า ต้นมะละกอ มีสุกด้วยนะคะ ต้นมะละกอสุกก็มีนะ อันนี้เป็นโดมเลยนะทุกคน อู้ลำไย โรงงานโมอารุเนี่ยปะปะยะร่วงลงมาโอ้อันนี้อะไรอะคะสึดูสิ โอ้จำปานะทุกคนดู หอมมาก หอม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 มานี่โอเค มาค่ะทุกคน อู้
できてる、できてる。うん。
กล้วยหอม กล้วยหอมแบบโอ้โหใบใบใหญ่มากเลยนะ
うん。
อืม สุดยอด นาโกย่าใช่ไหมคะสึ
名古屋。
นาโกย่าอะไร
名古屋、名古屋っていうかね、春日井。うん、すごい。なんかいい匂いするよ。
ฝรั่งแดงนะ อันนี้เป็นฝรั่งแดงค่ะ อือหือ อ้าวฮันนี่ฮันนี่ฮันนี่ทุกคน ดู มะละกออีกแล้วนะคะ คนไทยเรานี่คือเจอมะละกอไม่ได้เลยเนาะ อันนี้เป็นสวนที่นาโกย่านะทุกคน มีมะละกอ ส้มโอ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะส้มโอ ลูกเบ้อเร่อเลย อันนี้ขนุน นี่ไงซาโบเตะ ใช่ไหม ซาโบเตะ เหมือนที่นู่นเลยนะทุกคน อันนี้เป็นต้นขนุน ทุกคน ลูกอะไรเนี่ย ไม่ใช่ส้มโอนะ ทุกคนดู ไม่ใช่ส้มโออ่ะ มันเป็นอะไรอ่ะว้า
でもกินไม่ได้
กินไม่ได้เหรอ
うん、でもね、
ทุกคนดู
面白いな。
เนี่ย
うん。
ติดอย่างนี้เลยอ่ะ ติดกับต้นอย่างนี้เลยอ่ะ มันเป็นอะไรนะ มันเป็นลูกอะไร ไม่ใช่ส้มโอนะ คล้ายๆส้มโอ ชมพู่ค่ะทุกคน ชมพู่แดง มีชมพู่แดง เป็นต้นนะคะ หาลูกก่อน ไม่มีลูก แต่มะเฟืองค่ะทุกคนค่ะ ฝั่งนี้มะเฟืองดกมาก ฝานบางๆ เทน้ำปลา ผงชูรส พริกป่นเนาะ ปลาร้านัวๆ อือหือ แซ่บ มีมังคุดด้วยนะทุกคน นี่ค่ะ มีต้นมังคุดด้วย ค่ะ ว้า มีต้นลิ้นจี่เหรอ
うん。ライチ。
อ๋อ ลิ้นจี
うん。
่ เยอะมากค่ะทุกคน มะเฟือง โอ้โห มะเฟืองดก ดกมาก ร่วงด้วย ร่วงลงมา ลูกที่เราเห็นเมื่อกี้เนาะ อย่างนี้นะคะ เขาเอามาทำ เขาเอามาทำเป็น แบบนี้นะ คงจะแข็งเนาะ เอามาทำเป็นแบบนี้ เอามาทำเป็นแบบนี้นะคะ